สวัสดีครับ ผมบอลนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ คำแรกนะครับ I'm beat I'm beat แปลว่าไม่สามารถมีสติอยู่ได้ละลาก่อนนะครับ คำต่อไปนะครับ I'm pooped ฉันหมดแรง I'm pooped แปลว่าฉันหมดแรงนะครับ คำต่อไปนะครับ I'm dying I'm dying แปลว่า อารมณ์แบบเหนื่อยขาลากนะครับ I'm dying คำต่อไปนะครับ I'm shattered I'm shattered แปลว่า อารมณ์แบบเหนื่อยจนร่างจะสลายแล้วนะ I'm shattered คำต่อไปนะครับ I'm dead on my feet I'm dead on my feet แปลว่า เหนื่อยจนขาเท้าล้าไปหมดแล้วนะครับ คำต่อไปนะครับ I'm weary I'm weary อารมณ์แบบแบกอะไรไว้สักอย่างนะครับ หนักสาหัส คำต่อไปนะครับ I'm done I'm done แปลว่า ฉันพอแล้วนะครับ I'm done คำต่อไปนะครับ I'm flat out tired I'm flat out tired เหนื่อยจนร่างพังไปหมด I'm flat out tired คำต่อไปนะครับ I'm exhausted I'm exhausted แปลว่า ฉันหมดแรงละนะครับ คำต่อไปนะครับ I'm sleepy I'm sleepy แปลว่า ฉันง่วงนะครับ
I am worn.
คำต่อไปนะครับ I'm dog tired I'm dog tired แปลว่า เหนื่อยจนหอบแหกๆเลยครับ คำต่อไปนะครับ I'm dead tired I'm dead tired แปลว่า ฉันเหนื่อยจะตายแล้ว คำต่อไปนะครับ I'm worn out I'm worn out แปลว่า ฉันหมดพลังนะครับ คำต่อไปนะครับ I'm running on empty I'm running on empty เป็นการเทียบกับเครื่องยนต์ที่น้ำมันกำลังจะหมดนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ